เมื่อคุณรักตัวเองโลกก็จะเริ่มรักคุณแบบที่คุณคู่ควร เคยไหม พยายามมากจนเหนื่อย ทุ่มใจมากจนหมดแรง วิ่งตามความรักที่ไม่เคยหันกลับมามอง หลายครั้งคุณไม่ได้ขออะไรยากเลย แค่ต้องการให้เขาเห็นคุณ ให้เขาใส่ใจคุณเหมือนที่คุณใส่ใจ ให้เขารักคุณอย่างที่คุณรักเขา แต่ความจริงที่เจ็บที่สุดคือ ต่อให้คุณดีแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถบังคับให้ใครรักคุณได้ และยิ่งพยายาม คุณยิ่งเจ็บ ยิ่งไล่ตาม คุณยิ่งเหนื่อย ยิ่งขอความรักจากคนที่ไม่ให้ หัวใจคุณก็ยิ่งร่วงหล่นจนแทบไม่มีชิ้นที่สมบูรณ์เหลืออยู่ แต่ความเจ็บนี้กำลังจะเปลี่ยนคุณให้เข้มแข็งกว่าเดิม หลายคนมองว่าการไม่วิ่งตามคือการยอมแพ้ แต่ความจริงแล้ว มันคือสัญญาณของการยืนหยัดเพื่อหัวใจตัวเอง เพราะในวันที่คุณเลือกตัวเอง คือวันที่คุณเริ่มดึงดูดความรักที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต จิตวิทยาบอกว่า คนที่รักตัวเองมากพอ จะไม่ไล่ตามรักที่ไม่เห็นค่า จะไม่ยอมเป็นตัวเลือกสำรอง จะไม่ทุ่มทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ทำร้ายหัวใจตัวเอง และจะไม่ขอความรักจากคนที่ให้ได้เพียงครึ่งเดียว เพราะเขารู้ว่า ความรักเริ่มต้นจากตัวเองก่อนเสมอ บทนำนี้คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่พาคุณกลับมาหาตัวเอง กลับมารู้คุณค่าของหัวใจ กลับมามองเห็นความสวยงามในตัวที่คุณลืมไปจากการรักคนอื่นมากเกินไป เราจะค่อยๆพาคุณเข้าใจว่าทำไมคุณจึงเคยวิ่งตามความรักที่ไม่คู่ควร ทำไมคุณมักตกหลุมรักในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ และจะรักตัวเองอย่างไร จนไม่ต้องขอความรักจากใครอีกต่อไป เพราะในวันที่คุณรักตัวเองได้อย่างลึกที่สุด คุณจะหยุดวิ่งตาม คุณจะหยุดร้องให้กับคนผิดคน คุณจะยืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง และรักที่ดี จะเดินเข้ามาหาคุณเอง อย่างสง่างาม โดยที่คุณไม่ต้องไล่ตามแม้แต่นิดเดียว หนึ่งความรักที่แท้จริงเริ่มจากภายในตัวเราเอง ความรักเป็นสิ่งงดงาม แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เจ็บปวดมากที่สุดเช่นกัน เราเคยเชื่อว่าถ้ารักเขามากพอเขาจะอยู่กับเรา เราเคยคิดว่าถ้าทำดีมากขึ้นเขาจะเห็นค่าเรา และบางครั้งเราอาจลืมไปว่าความรักไม่ได้เกิดจากการไล่ตาม แต่เกิดจากคนสองคนที่เดินเข้าหากันพอดี แต่โลกความจริงกลับใจร้ายในแบบที่เราไม่อยากยอมรับ คนที่เรารักมากที่สุด อาจเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราเลย คนที่เราให้ความสำคัญที่สุด อาจเป็นคนที่ไม่เคยคิดจะรักษาเราไว้เลยแม้แต่นิดเดียว และในวันที่เราวิ่งตามเขามากเกินไป เรากลับสูญเสียตัวเองไปทีละนิด โดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บางคนวิ่งตามจนเหนื่อย บางคนร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตา บางคนพยายามซ้ำๆทั้งที่รู้ว่าปลายทางไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แล้วคุณอาจสงสัยว่า ทำไมฉันถึงยังยอมอยู่ตรงนี้ ทำไมยังไล่ตามเขาอยู่ คำตอบง่ายมาก เพราะคุณรักเขามากกว่ารักตัวเอง เพราะคุณกลัวการสูญเสียมากกว่ากลัวความเจ็บปวด เพราะคุณคิดว่าความรักคือการให้ ไม่ใช่การถอยออกมาในวันที่มันไม่เหลือความหมายแล้ว แต่ความจริงคือ ความรักที่ดีไม่เคยต้องไล่ตาม ถ้ารักนั้นใช่เขาจะเดินเข้ามาหาคุณเอง และบทนำตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของการพาคุณกลับมารักตัวเอง ในแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน รักแบบที่ไม่ต้องใช้การวิ่งตามใครเพื่อพิสูจน์คุณค่า รักแบบที่ทำให้คุณสง่างามจนคนดีๆอยากเข้าหาคุณเองโดยธรรมชาติ ทำไมเราถึงวิ่งตามคนที่ไม่เห็นค่าของเรา เพราะหัวใจของมนุษย์มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือเมื่อเรารู้สึกว่ากำลังจะเสียอะไรบางอย่างไป เรามักจะอยากได้มันมากกว่าเดิมสิบเท่า นี่คือหลักจิตวิทยาชื่อ Loss Aversion ความกลัวการสูญเสีย คุณไม่ได้วิ่งตามเพราะเขาพิเศษ แต่คุณวิ่งตามเพราะกลัวเสียเขาไป เพราะในใจลึกๆคุณคิดว่า เขาคือคนสุดท้ายที่ฉันจะรักได้ขนาดนี้ ทั้งที่จริงมันไม่เคยเป็นความจริงเลย มนุษย์มักยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เจ็บ เพราะเราคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน แต่คุณรู้หรือไม่ คนที่เคยทำให้คุณร้องไห้ มีโอกาสสูงมากที่จะทำให้คุณร้องไห้อีก ไม่ใช่เพราะเขาเลว แต่เพราะคุณยอม ยอมมากเกินไป จนเขาไม่ต้องพยายามอะไรเลย จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อหัวใจเริ่มหมดแรง หลายคนมาถึงจุดหนึ่งที่ไม่เหลือพลังอีกต่อไปแล้ว เหนื่อยกับการเป็นฝ่ายทักก่อน เหนื่อยกับการคิดแทน เหนื่อยกับการที่ต้องคอยดูว่าเขาจะสนใจเราบ้างไหม เหนื่อยจนอยากถามตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ฉันคู่ควรกับอะไรบ้าง ความเหนื่อยนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกลับมาหาตัวเอง ความจริงคืองี้ค่ะ ในวันที่คุณหมดพลังจะวิ่งตาม คือวันที่คุณเริ่มหันกลับมามองตัวเองครั้งแรก และนั่นคือสัญญาณแรกของการรักตัวเอง เพราะหัวใจจะเติบโตได้ ก็ต่อเมื่อมันหยุดพยายามเก็บคนที่ไม่เคยอยากอยู่ตั้งแต่แรก รักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่คือรากของความรักที่ดีทั้งหมด หลายคนเข้าใจผิดว่า การรักตัวเองคือการเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วมันตรงกันข้ามเลย คนที่รักตัวเอง จะไม่ยอมให้ใครทำร้าย จะรู้ว่าอะไรควรเก็บไว้อะไรควรปล่อยไป จะเลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น จะค่อยๆสร้างขอบเขตที่ทำให้ตัวเองปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด คนที่รักตัวเอง ไม่ต้องไล่ตามใคร เพราะพวกเขามีคุณค่ามากพอให้คนดีๆเข้ามาหาเอง เมื่อคุณรักตัวเองมากพอโลกจะเริ่มเปลี่ยนไปโดยที่ไม่ต้องพยายาม ความน่าสนใจอย่างหนึ่งของจักรวาลคือ สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา มักสะท้อนสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองคู่ควร ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ คุณจะดึงดูดคนที่ไม่เห็นค่าคุณ ถ้าคุณคิดว่าความรักคือความเจ็บปวด คุณจะเจอแต่รักที่ทำให้คุณร้องไห้ แต่ถ้าคุณรักตัวเอง ยืนหยัดอย่างสง่างาม กล้าตั้งขอบเขต และกล้าเดินจากสิ่งที่ไม่ดีพอ คนที่เข้ามาหาคุณ จะเป็นคนที่รักเป็นเคารพเป็น และอยากรักษาคุณจริงๆ เพราะความรักแบบนั้นจะมาหาเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร มันจะเข้ามาในวันที่คุณสว่างมากพอ จนไม่ต้องหลบซ่อนในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมืดมนอีกต่อไป อย่าเสียตัวเองเพื่อรักษาใคร หากเขาใช่เขาจะไม่ปล่อยมือคุณตั้งแต่แรก หากเขาดี เขาจะเดินเข้ามาหาคุณเอง หากเขารัก เขาจะไม่ทำให้คุณต้องวิ่งตาม และในทุกตอนต่อจากนี้ ฉันจะพาคุณเดินลึกลงไปใน จิตวิทยาการรักตัวเองการเยียวยาการตั้งขอบเขต และวิธีปล่อยความรักที่เจ็บปวดให้หลุดออกไปอย่างสง่างาม จนวันที่คุณกลับมายืนได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง สอง ทำไมเราถึงวิ่งไล่ตามความรักที่ไม่เห็นค่าเรา ความรักที่ทำให้เราเจ็บที่สุด มักเป็นความรักที่เราพยายามมากที่สุด แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ทำไมเราถึงยอมทุ่มเททุกอย่างให้กับคนที่ไม่เห็นค่าเราเลย ทำไมเราถึงพร้อมวิ่งตามคนที่ไม่เคยย้อนกลับมาหาเรา คำตอบไม่ได้อยู่ที่เขา แต่อยู่ที่หัวใจของเราเอง มนุษย์ไม่ได้วิ่งตามความรักเสมอไป แต่เราวิ่งตามความคาดหวังที่ยังไม่สมหวัง เราวิ่งตามภาพฝันที่เราสร้างขึ้นในหัว มากกว่าความจริงที่ปรากฏตรงหน้า เพราะความรักจากเขาทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า หนึ่งในสาเหตุที่คนไล่ตามรักที่ไม่เห็นค่ามากที่สุดคือ เราตีค่าตัวเองจากความรักของเขา คุณอาจคิดว่า ถ้าเขารักฉันฉันก็คงดีพอ ถ้าเขาเลือกฉันฉันคงมีความหมายมากพอ แต่ความจริงคือ คนที่ไม่เห็นค่าเราต่อให้คุณดีแค่ไหน เขาก็จะมองไม่เห็นอยู่ดี อย่างไรก็ตาม หัวใจเรายังคงผูกติดกับความหวังว่า วันหนึ่งเขาจะมองเห็นสิ่งที่เราทำให้ แม้ลึกๆเราจะรู้ว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม นี่คือโครงสร้างทางอารมณ์ที่เรียกว่า validation dependency การต้องการการยืนยันคุณค่าจากคนอื่น คนที่รักตัวเองน้อย มักมอบอำนาจนี้ให้คนอื่นมากเกินไป จนกลายเป็นว่าคุณปล่อยให้เขาเป็นคนกำหนดว่า คุณดีพอหรือไม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการวิ่งตามไม่รู้จบ เพราะเราผูกพันกับช่วงเวลาดีๆ มากกว่าความเป็นจริงทั้งหมด มนุษย์มีนิสัยจำความทรงจำดีๆ ได้ชัดกว่าความทรงจำแย่ๆ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ คุณจำได้ดีว่าเขาเคยกอดคุณแน่นแค่ไหน คุณจำได้ว่าเขาเคยมองคุณเหมือนคุณเป็นทั้งโลก คุณจำได้ว่าคุณหัวเราะด้วยกันจนลืมเวลา แต่คุณเลือนลางว่าจริงๆแล้ว เขาปล่อยให้คุณร้องไห้กี่ครั้ง เขาหายไปกี่วัน เขาไม่เคยเลือกคุณกี่รอบ นี่คือกลไกทางสมองที่เรียกว่า selective memory เราเลือกจำเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจำ เพราะหัวใจต้องการรักษาสิ่งที่มันผูกพัน แม้รู้ว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังทำร้ายเราอยู่ก็ตาม เพราะความกลัวการอยู่คนเดียวมีอิทธิพลต่อหัวใจมหาศาล หลายคนไม่ได้กลัวการเสียเขา แต่กลัวการกลับไปอยู่คนเดียว กลัวความเงียบ กลัวคืนที่ไม่มีใครทัก กลัวตื่นมาแล้วไม่มีข้อความจากใครอีกต่อไป ความกลัวนั้นมีพลังมากกว่าเหตุผลทั้งหมด มันผลักเราให้วิ่งตาม แม้รู้ว่าปลายทางไม่มีอะไรดีเลย นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า Fear of abandonment ความกลัวถูกทอดทิ้ง เมื่อกลัวถูกทิ้ง เรามักยอมทุกอย่าง แม้สิ่งนั้นจะไม่ใช่ความรักที่เราควรได้รับเลยก็ตาม เพราะเราผูกพันกับความหวังว่าจะดีขึ้นในอนาคต ในความสัมพันธ์ที่เจ็บ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยึดติดกับสิ่งที่หวังว่าจะเกิดขึ้น คุณบอกตัวเองว่า เขาอาจเปลี่ยน เขาน่าจะกลับมาเห็นค่า สักวันเขาน่าจะรักเรามากขึ้น แต่คำว่าน่าจะกลับยาวนานจนกลายเป็นปี และความหวังนั้นทำให้คุณยอมทนทุกอย่าง เพียงเพราะคุณเชื่อว่า สิ่งที่คุณหวังใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว นี่คือกลไกชื่อว่า Hope Addiction การเสพติดความหวัง ซึ่งเป็นกับดักที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไร้ค่า นานกว่าที่หัวใจคุณจะทนไหว เพราะเราเข้าใจผิดว่าความรักคือการเสียสละ สังคมสอนเรามาตลอดว่า รักคือการให้ รักคือการยอม รักคือความอดทน แต่ไม่มีใครบอกเราว่า รักก็ต้องมีขอบเขตเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องยอมทุกอย่าง จนอีกฝ่ายไม่เห็นค่า คุณไม่จำเป็นต้องทุ่มจนหมดตัว จนไม่มีอะไรเหลือให้ตัวเอง เพราะความรักที่ต้องแลกด้วยความเจ็บ มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการพยายามฝืนหัวใจตัวเองมากเกินไป เพราะเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน ความจริงอาจเจ็บแต่เป็นความจริงที่ต้องยอมรับ เราไม่สามารถรักคนอื่นให้ดีได้หากเราไม่รักตัวเองก่อน คนที่รักตัวเอง จะไม่ยอมวิ่งตามใครที่ทำให้เขาเจ็บซ้ำๆ แต่คนที่ยังไม่รู้คุณค่าตัวเอง มักจะมองว่าการพยายามคือคำตอบ ทั้งที่จริงการถอยออกมาคือคำตอบที่ดีกว่าเสมอ การไม่รักตัวเอง จะทำให้เราไขว่คว้าความรักจากภายนอก เพราะเราคิดว่าความรักคือสิ่งที่จะเติมเต็มเรา ทั้งที่จริง ความรักจากคนอื่นเติมเราได้แค่ชั่วคราว แต่การรักตัวเองต่างหากที่เติมเต็มได้ตลอดไป คุณวิ่งตามเขา ไม่ใช่เพราะเขาพิเศษ แต่เพราะคุณยังไม่รู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไร หัวใจที่ยังไม่รักตัวเอง มักจะยอมทนในสิ่งที่ไม่ควรทน มองข้ามสัญญาณอันตราย และถือความหวังแทนความเป็นจริง แต่ความจริงที่สวยงามคือ คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ทุกเมื่อ เมื่อคุณรู้สาเหตุของการวิ่งตาม คุณจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความรักที่ดีไม่ต้องไล่จับ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องพยายามจนหมดแรง รักที่ดีจะเข้ามาหาคุณเอง ในวันที่คุณรักตัวเองมากพอ สาม จิตวิทยาแห่งความขาด เมื่อหัวใจอ้างว้างเรามักรักผิดคน มีคนเคยบอกว่า เราไม่ได้รักเขามากหรอก แต่เรากลัวการไม่มีเขามากกว่า ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนความจริงของหัวใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง หัวใจที่ขาดเหมือนภาชนะที่มีรูรั่ว ต่อให้ใครมาเติมให้มากเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม และบ่อยครั้ง ภาชนะที่รั่วยิ่งทำให้เราโหยหาคนที่เติมให้ชั่วคราว มากกว่าคนที่รักเราจริงๆ ตอนนี้จะพาคุณไปรู้จักกลไกลึกๆ ว่าทำไมเวลาเราเหงาอ่อนแอหรือรู้สึกไม่มีค่า เรามักไปหลงรักคนที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุด และจะทำยังไงให้หัวใจกลับมายืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง ความอ้างว้างทำให้เรามองข้ามสัญญาณอันตราย เวลาคุณอ้างว้าง คุณจะไม่มองความจริง แต่จะมองความรู้สึกที่ต้องการ คุณอยากมีใครสักคนคุย คุณอยากมีคนคิดถึงคุณ คุณอยากมีคนส่งข้อความมาหา และเพราะความต้องการนั้นรุนแรง มันทำให้คุณมองข้ามสัญญาณอันตรายเช่น เขามามาหายหาย เขาไม่ชัดเจน เขาทำให้คุณร้องไห้บ่อยกว่าได้ยิ้ม เขาพูดดีแต่ไม่เคยทำตาม เขารักคุณแค่ตอนที่เขาเหงา ในช่วงเวลาที่คุณขาด สมองจะเลือกเก็บสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว มากกว่าสิ่งที่จะดีในระยะยาว นี่คือกลไกที่เรียกว่า Emotion over Reason อารมณ์ชนะเหตุผล แทบทุกคนเคยแพ้แบบนี้ แต่การรู้เท่าทันทำให้คุณเลือกได้ดีขึ้น หัวใจที่ขาดมักหลงคนที่ให้เศษความสนใจ เคยไหม บางคนแทบไม่เคยทำอะไรให้เลย แต่แค่เขาทักมา หัวใจก็เต้นแรงจนห้ามไม่อยู่ นั่นเพราะหัวใจที่ขาด ไม่ต้องการความรักเต็มร้อย แต่ต้องการแค่เศษความสนใจเพื่อประคองตัวเองไม่ให้ล้ม คนที่เหงา มักจะตกหลุมรักได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก เขาแค่ให้เศษข้อความ ให้เศษเวลาว่าง ให้เศษความหวัง คุณก็ตอบสนองเหมือนเขาให้ทั้งโลกแล้ว แต่ความรักที่สร้างบนเศษอะไรสักอย่าง สุดท้ายก็จะพังเป็นเศษเช่นกัน ความรู้สึกขาดทำให้เรายอมลดมาตรฐานตัวเอง ในวันที่คุณอ่อนแอ คุณอาจยอมรับอะไรที่ปกติจะไม่ยอม คุณลดความคาดหวัง คุณบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรก็ได้ แค่นี้ก็ดีแล้ว คุณเคยมีมาตรฐานที่สูงกว่านี้ คุณเคยรู้ว่าคุณควรได้รับอะไร แต่ความเหงาความขาดความเปล่าเปลี่ยวทำให้คุณลดความต้องการลงโดยไม่รู้ตัว เหมือนคนที่หิวมากจนยอมกินอะไรก็ได้ แม้มันจะไม่ดีต่อร่างกายเลย หัวใจคนก็แบบนั้น เมื่อขาดมากพอ จะยอมรับความรักที่ต่ำกว่าคุณค่าตัวเอง เราติดกับช่วงเวลาหวานเพียงเสี้ยวเดียว คนที่ทำเราช้ำ มักไม่ได้เลวร้ายทุกอย่าง เขามักมีโมเมนต์หวานหวานที่ทำให้เราจำฝังใจ แต่ลองถามตัวเองจริงๆ ช่วงเวลาหวานนั้นกินเวลานานแค่ไหน หนึ่งชั่วโมงในเดือนนั้น หนึ่งวันในความสัมพันธ์หลายเดือน หรือแค่สองสามข้อความที่ทำให้หัวใจคุณสั่นไหว หัวใจที่ขาด จะขยายช่วงเวลาดีๆเล็กๆให้ดูใหญ่โต เหมือนเอาแว่นขยายไปส่องเศษกระจก จนดูเหมือนมันเป็นเพชรเม็ดงาม ทั้งที่จริงๆมันก็แค่เศษเล็กๆเท่านั้นเอง คุณไม่ได้รักเขาคุณรักความรู้สึกตอนมีเขาอยู่ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า Love Projection เราหลงรักภาพที่เราสร้างไม่ใช่ตัวเขาจริงๆ คุณรักความรู้สึกอุ่นใจตอนเขาคุยด้วย คุณรักความรู้สึกมีค่าเวลามีคนสนใจ คุณรักความรู้สึกเป็นที่ต้องการ คุณรักความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ แต่ถ้าถอดเขาออกจากภาพทั้งหมด แล้วมองเฉพาะพฤติกรรมของเขา คุณจะเห็นว่าเขาไม่เคยรักคุณเท่าที่คุณคิดเลย คุณไม่ได้รักเขา แต่คุณรักความรู้สึกที่เขาสร้างขึ้นต่างหาก ความอ้างว้างทำให้เราตัดสินใจด้วยความกลัวไม่ใช่ความเหมาะสม ลองสังเกตตัวเองตอนตกหลุมรักใครในช่วงที่เหงา คุณเลือกเขาเพราะอยากมีใคร ไม่ใช่เพราะเขาเหมาะกับคุณจริงๆ ความสัมพันธ์ที่เริ่มด้วยความกลัว เช่น กลัวไม่มีใคร กลัวถูกทิ้ง กลัวจะไม่มีค่า กลัวเริ่มใหม่ กลัวอยู่คนเดียว มักกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บ เพราะมันเต็มไปด้วยความพยายามที่ไม่จำเป็น และความผูกพันที่สร้างจากความกลัวไม่ใช่ความรัก แล้วเราจะหายจากความขาดได้อย่างไร นี่คือขั้นตอนที่ทำให้หัวใจคุณแข็งแรงขึ้น และช่วยดึงคุณออกจากการหลงรักผิดคน หยุดเติมหัวใจด้วยคนที่ให้ไม่เต็ม ถอยออกมาจากคนที่ทำให้คุณเจ็บซ้ำๆ แม้จะยากแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เติมตัวเองด้วยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพอ ความสำเร็จเล็กๆ งานอดิเรก เพื่อนดีๆ เวลาคุณภาพกับตัวเอง ตั้งคำถามที่สำคัญกับหัวใจ ถ้าไม่เหงาฉันจะเลือกเขาไหม คำตอบมักทำให้คุณตกใจเสมอ ยอมรับว่าไม่มีใครเติมเต็มคุณได้ตลอดไป คนอื่นเติมให้ได้ชั่วคราว แต่คุณต้องเป็นคนเติมหัวใจตัวเองในระยะยาว ฝึกอยู่คนเดียวจนเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งคุณกลัวความเหงา มันยิ่งมีอำนาจเหนือคุณ แต่ถ้าคุณอยู่กับมันได้ คุณจะเลือกความรักได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น หัวใจที่อ้างว้าง มักจะไปรักคนผิด เพราะมันไม่ได้มองหาความรัก แต่มองหาการปลอบประโลมชั่วคราว แต่เมื่อคุณเริ่มเห็นความจริง คุณจะย้อนกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณจะตั้งมาตรฐานที่สูงขึ้น คุณจะเลือกคนให้เข้ามาในชีวิตอย่างมีสติ และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่ยอมให้ความขาดเป็นคนตัดสินใจแทนคุณอีกต่อไป เพราะในวันที่คุณเติมตัวเองจนเต็ม คุณจะไม่วิ่งตามใครอีก และรักที่ดี จะเดินเข้ามาหาคุณเอง อย่างสง่างามและมั่นคงที่สุด สี่รักตัวเองอย่างลึกที่สุด จนไม่มีวันตกเป็นตัวเลือกสำรองของใครอีก หัวใจมนุษย์แปลกอย่างหนึ่ง เรารู้ว่าตัวเองมีคุณค่า แต่หลายครั้งกลับยอมให้คนอื่นมาตัดสินคุณค่านั้นแทน บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวเลือกที่สอง เป็นคนที่เขาหันกลับมาหาเมื่อเหงา เป็นคนที่เขาใช้เติมความว่างเปล่า เป็นคนที่อยู่เพื่อรอ ทั้งที่ในใจคุณต้องการมากกว่านั้น แต่ทั้งหมดนี้จะค่อยๆหายไป เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองอย่างลึกที่สุด ตอนนี้จะพาคุณไปเห็นทุกชั้นของการรักตัวเอง ไม่ใช่แค่พูดว่า ให้รักตัวเองนะ แต่จะแสดงให้เห็นวิธีที่ทำได้จริง จนคุณไม่ยอมตกเป็นเงาของใคร และไม่ให้หัวใจของคุณต้องเจ็บแบบเดิมอีกต่อไป รักตัวเองไม่ใช่การปลอบใจตัวเอง แต่คือการตั้งขอบเขตที่ไม่ยอมให้ใครข้าม หลายคนคิดว่าการรักตัวเองคือ พาตัวเองไปเที่ยว ซื้อของให้ตัวเอง ใช้ชีวิตดีๆ สิ่งเหล่านี้ดีมาก แต่ไม่ใช่หลักฐานของการรักตัวเองอย่างลึกที่สุด การรักตัวเองจริงๆ คือ การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและกล้าพูดว่าพอแล้วกับสิ่งที่ทำให้เจ็บ พอแล้วกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน พอแล้วกับคนที่พูดอย่างแต่ทำอีกอย่าง พอแล้วกับการรอ พอแล้วกับความหวังเล็กๆ ที่ต้องแลกด้วยน้ำตามากมาย พอแล้วกับบทบาทตัวสำรอง เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาลดคุณค่าของคุณ แม้เพียงเล็กน้อย การไม่วิ่งตามคือสัญลักษณ์ของการเคารพหัวใจตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม เพราะหัวใจที่เคารพตัวเอง จะไม่ยอมไล่ตามใครที่มีโอกาสทำให้มันแตกสลายอีกครั้ง คนที่รักตัวเองลึกพอ จะเข้าใจว่า การวิ่งตามใครสักคน ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นการยอมลดคุณค่าโดยไม่รู้ตัว บางคนไม่กลับมา เพราะคุณค่าเขามากเกินไป แต่บางคนไม่กลับมา เพราะคุณค่าเขาน้อยเกินกว่าให้คุณวิ่งตามเขาอีก และนั่นคือเรื่องที่คุณควรดีใจกับมัน หัวใจที่มีความรักให้ตัวเองจะดึงดูดแต่คนที่รักเป็น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า Law of Emotional Matching เราดึงดูดคนที่มีระดับการรักตัวเองใกล้เคียงกัน คนที่รักตัวเองอย่างดี จะไม่ยอมรับความรักแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆ เขาจะต้องการคนที่จริงใจ มั่นคง และพร้อมให้ความสัมพันธ์เติบโต เมื่อคุณยกระดับความรักตัวเอง คุณจะหยุดดึงดูดคนที่ทำตัวเหมือนมีคุณเฉพาะเวลาว่าง ตอบแบบไม่ใส่ใจ ชอบหายไปเฉยๆ ให้ความหวังแต่ไม่ให้ความจริง ต้องให้คุณพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เพราะคนแบบนี้เข้ากับคุณไม่ได้แล้ว ในวันที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองชัดขึ้น ความรักตัวเองคือเสาหลักของความสัมพันธ์ทุกประเภท หลายคนคิดว่าความรักตัวเองคือสิ่งที่มีไว้เฉพาะตอนอยู่คนเดียว แต่ในความเป็นจริง มันคือพื้นฐานของทุกความสัมพันธ์ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาปฏิบัติกับคุณแย่ๆ ถ้าคุณเคารพตัวเอง คุณจะเลือกคนที่เคารพคุณด้วย ถ้าคุณเห็นค่าตัวเอง คุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เมื่อหัวใจคุณเต็ม คุณจะให้ความรักอย่างสวยงาม โดยไม่ต้องทำให้ตัวเองเสียหาย ไม่ต้องทุ่มจนหมดตัว ไม่ต้องฝืนความรู้สึก และคุณจะไม่ตกเป็นตัวเลือกสำรองอะไรทั้งนั้น จงเลือกความสงบของหัวใจมากกว่าความหวือหวาของความสัมพันธ์ หลายคนติดกับดักความรักที่เจ็บ เพราะความรักแบบนั้น มันหวือหวา มันเร้าใจ มันเต็มไปด้วยอารมณ์สุดขั้ว แต่ลึกๆมันไม่เคยให้ความสงบเลย มันเหนื่อย มันกดดัน มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีพอ คนที่รักตัวเองลึกพอ จะเลือกความรักที่ให้ ความสบายใจมากกว่าอารมณ์รุนแรง ไม่ต้องมีดราม่าทุกสองวัน ไม่ต้องคอยเดาว่าเขารักหรือไม่รัก ไม่ต้องลุ้นว่าเขาจะหายไปอีกไหม เพราะความสงบในความสัมพันธ์ คือสัญลักษณ์ของความรักที่มีคุณภาพสูงที่สุด การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ผู้คนกลัวการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะเหงา แต่เพราะไม่รู้วิธีอยู่กับใจตัวเอง แต่เมื่อคุณเรียนรู้ว่า การอยู่คนเดียวคือของขวัญ คุณจะไม่ยอมอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควรอีกเลย การอยู่คนเดียวทำให้คุณ ฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัด รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ตกใจหรือกลัวเมื่อใครจะเดินออกไป เลือกความรักอย่างมีเหตุผลมากขึ้น หัวใจที่ไม่กลัวความว่างเปล่า คือหัวใจที่พร้อมสำหรับความรักแท้ที่สุด คำมั่นสัญญาที่คุณควรให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ ลองหลับตาและสัญญากับหัวใจตัวเองว่า ฉันจะไม่ลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ ฉันจะไม่ยอมเป็นตัวเลือกสำรองของใคร ฉันจะไม่ไล่ตามคนที่ไม่เห็นค่า ฉันจะรักตัวเองก่อนเพื่อรักคนอื่นได้ดีขึ้น ฉันจะเลือกความสงบมากกว่าอารมณ์ที่ทำร้ายตัวเอง ฉันจะไม่กลัวการอยู่คนเดียว และฉันจะเปิดใจรอความรักที่คู่ควรกับฉันจริงๆ เมื่อคุณให้สัญญาแบบนี้กับหัวใจ คุณจะรู้สึกเหมือนยืนขึ้นได้อีกครั้ง แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม และพร้อมเปิดรับความรักบริสุทธิ์ที่กำลังจะเข้ามา การรักตัวเองอย่างลึกที่สุด ไม่ใช่การทำตัวให้ดูดีภายนอก แต่คือการปกป้องหัวใจจากสิ่งที่ทำร้ายมัน คุณจะไม่ตกเป็นตัวเลือกของใครอีก เพราะคุณกลายเป็นคนที่รู้คุณค่าตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะหยุดวิ่งตามใคร และคนที่คู่ควร จะเดินเข้ามาหาคุณเองอย่างสง่างาม แบบที่คุณไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องเจ็บอีกเลย